วันนี้เรามาตรง ถนนเส้น บางเทศบาลบางเสาธงนะครับ วันนี้เรามา วัดเล่งเน่งยี่นะครับ บางบัวทอง เดี๋ยวเราไปถึงแล้วเราจะรีวิวบะหมี่นะครับ ว่าน่าทานแค่ไหนโอเค นี่เป็นถนน จันทองเอี่ยมนะครับ เราไม่ได้มาถนนเส้นนี้นี่นานมากนะครับ ตั้งแต่สมัยทำกันใหม่ๆเลยนะครับ เป็นหลุมเป็นบ่อนะครับ จนตอนนี้ จะมาโผล่เส้น ที่จะไปบางบัวทองได้นะเส้นนี้ ถนนนี่ดีเลยนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวไปถึงร้านแล้วเดี๋ยวจะรีวิวให้นะครับ
ถ้าทางขาจะไหลนะคะ ทางคงดีไปนิดนึงตะกี้ขึ้น25คนขาไหลค่ะ ด้านหน้าเลยค่ะ ขึ้น25แล้วค่ะ
ตอนนี้เรามาถึงร้านบะหมี่แล้วนะครับ ซอยที่เป็น โรงเจนะครับ ตรงนี้บ้านเพื่อนเรานะครับ คุณพลดอนนะครับ เดี๋ยวเราจะไปหาคุณพลดอนนะครับ เรากินข้าวก่อนนะครับกลัวว่าเดี๋ยว ไม่กินข้าวเข้าไปแล้วเดี๋ยวเพื่อนจะเลี้ยงนะครับ โอเค
ไปปั่นเมืองเหนือเขาไง
<laughs> ไปมา
ไปมาครับ
ครั้งหนึ่งค่ะ
แล้วปีนี้ไปไหม
ไม่ได้ไปค่ะ
วันนี้เรามาถึงแล้วนะครับบะหมี่นะครับ ค่อนข้าง เยอะเลยนะครับ ของผมเป็นน้ำ
ผมก็ปั่นจักรยานกัน
อ๋อ
ครับ วันนี้เรามา วัดเล่งเน่งยี่2นะครับ หลังจากที่กินบะหมี่เสร็จนะครับผม ตรงนี้เป็น เจ้าแม่กวนอิมนะครับ โอเค เราไม่ได้เข้าไปนะครับ ขอพรกันได้นะครับ เดี๋ยวเราจะรีบกลับแล้วนะครับ เพราะว่าตอนนี้ แดดค่อนข้างแรงแล้วนะครับ โอเคครับ ตรงนี้เป็นสะพานนะครับ แดดค่อนข้างแรงนะครับ
เรากำลังข้ามไป จากจันทองเอี่ยมนะคะ ข้ามไป คลองถนนนะคะ ต้องลอดใต้สะพานแบบนี้นะคะ
ตอนนี้เรา มาถึงหมู่บ้านแล้วนะครับ เรา <coughs> มารอคุณฟ้าตรง ป้อมยามนะครับ มาแล้วครับ มาพอดีครับ ไปเลย พักกันไหม ไปเลยไปเลย เจอกันที่ยืดเส้น จบคลิปนะครับ บางใหญ่บางบัวทองนะครับ วันนี้ เราได้บะหมี่กลับมานะครับ แล้วก็ได้ขนมจากเพื่อนฝากมาด้วยนะครับโอ้โหน่ารักมากๆเลยนะครับ ขอบคุณคุณหนึ่งกับ พี่หนึ่งกับน้องเกดด้วยนะครับขอบคุณครับถึงบ้านโดยสวัสดิภาพนะครับ
จ้ะ
กลับมาก็ต้องมายืดเส้นนะครับ เพื่อ เขาเรียกว่า warm down นะครับ ไม่งั้น กลับไปนี่
ต้องนอนอดโอยสักหนึ่งวันประมาณนั้น
ครับ ตะคริวจะกินนะครับ แล้วก็ ร่างกายไม่ดีนะครับ ถ้าเราไม่ยืดนะครับ เราจะเจ็บนะครับ เกิดอาการบาดเจ็บ ถึงบ้านเรียบร้อยนะครับ วันนี้เผาผลาญไป1,200แคลนะครับผม ระยะทางประมาณ 32 กิโลนะครับ วันนี้ เป็นระยะที่เหมาะสมของเรานะครับ อย่ามากกว่านั้นนะครับ มากกว่านั้นเราจะคลานกลับนะครับ สวยงามนะครับ บรรยากาศภายในหมู่บ้านเรานะครับ เรียบร้อยวันนี้ก็ ขอจบคลิปบางใหญ่บางบัวทองวัดเล่งเน่งยี่แต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ